ลองกิน เขาเรียกว่าอะไรทุกคน กาน่าฉ่าย หรือกาหนาฉ่ายนะ ครั้งแรกเนาะ เห็นมาหลายที่แล้ว เห็นคนรีวิวเยอะอะ แต่ว่าไม่เคยกินเนาะ นี่จ้ะ เป็นใบผักแบบนี้เลยอะ ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากผักอะไรนะ จะออกมันๆ เค็มๆ ทุกคน กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมาก คือเคยเห็นผ่านตาบ่อยมาก แต่ไม่เคยซื้อกิน แล้วเขาเอาไปกินกับอะไรอร่อยอีกอะทุกคน กินแค่นี้ก็อร่อยเลยนะ โรยกับข้าวอร่อยเลย เคยมีคนบอกให้แต๊กเอากาหนาฉ่ายไปตำส้มตำด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเอากาหนาฉ่ายไปตำกับส้มตำให้ดู